สวัสดีครับยินดีต้อนรับ
แต่ต้องเสียกระตุ้งกระตังค่าบัตรผ่านประตู
ทุกท่านเข้าสู่ช่องอาเจียง Channel นะครับวันนี้พามาดูหนังกลางแปลงครับ
เหมือนชมสาวน้อยเพชรบ้านแพง
หนังบ้านน้อยนะครับ
เนาะ
วันนี้
ชม
บริษัท New Wave ภาพยนตร์นะครับผม
จับจองมองหาที่นั่งตรงนี้โยม
นี่ นี่พามาดูหนังกลางแปลงครับ
น้องใหม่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 จากอะไรนะ
มาก่อนนั่งหน้า
น้องใหม่
อำเภออะไรนะ
กับเชิงบอก
กับเชิง
มาช้านั่ง
หรือว่าทาง
ทางนู้นเลยเนาะ
หลัง
ไม่ใช่
ลำดวนหรือกับเชิง
น่าจะทางนู้นมั้ง
อันนี้คือลิเกหรือหมอล
<laughs> ลืม
กำลัง
ำการนำสงฆ์มา
ได้เห็นแต่
ได้เห็นแต่ใน YouTube
ก่อนนั่งหลัง
ยุคตั้งแต่โควิดเนาะกำลังได้ดู
เพราะพระสวดมาสวดไปก็ง่วงนอน
เห็นแต่ใน YouTube นะฮะ
สีสันสีสัน
ดูนี่ฮะดูแสงสีครับผมบ้านนอกบ้านนอกเราก็แบบนี้แหละครับผม
คนฟังไม่ง่วงนอน
ทุกวันนี้มันต้องสไตล์นี่แหละ
หนังกลางแปลง คือปรับปรุงใหม่นะครับยุคใหม่
กลางแปลงยุคใหม่
ก็เป็น
ครับมีแสงสี ประดับ จอนะครับประดับตู้ลำโพงนะครับผม
พิธีสุดท้าย วันนี้ของพระคุณเจ้า
วันนี้นะครับก็เป็นงาน
จะพักเช้าก็ฉัน
บุญร้อยวันนะครับบุญร้อยวัน ทางเจ้าภาพ
ภาคกลางวันฟังเทศเนาะแม่เนาะ
ครับทางเจ้าภาพก็จัดภาพยนตร์มาให้ลูกๆหลานๆนะครับได้ชมกัน
อาตมามาช่วงฟังเทศเห็น โยมร้องไห้หลายท่านด้วยกัน
ครับเป็นบรรยากาศนะครับในช่วง
โอ้
6 โมงเย็นครับ
พระเทศดีมั้ง
มีร้านค้าร้านขายมาตั้งกันเยอะเลยนะฮะ
น้ำตาไหล นองหน้า
ก็เป็นบรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งครับบ้านนอกบ้านนอกนะฮะของ
ซาบซึ้งในรสพระธรรม
อีสานหมู่บ้านช้างนะฮะ
ไม่ทราบว่าพระมาจากที่ไหนเนาะ
อยู่หลังนู่นช้างนอนได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
เนอะพระมาจากสารคามบ่
นู่นนะ ช้างผูกไว้ด้านหลังนู่นครับ
ศรีสะเกษ โอ้ โอ้เสียงดีจนจะมาเอาน้ำมาก่อนเมื่อกลางวันเอาข้าวหลามมา
โอ้
น้ำโปรแกรมกันนะ
เห็นโยมร้องไห้เลยกลับไปพักก่อน
ตะโก แม่น ตะโกเดี๋ยว ดึงจะนะ
ไม่อยากขัดจังหวะ
เดี๋ยวเจ๊เราเดิน
เนาะ
เนี่ยดูบรรยากาศนะครับผมตอนนี้พิธีการนะครับ
ตอนพ่อมีทองโทเสียชีวิต
พิธีการทางด้านเจ้าภาพนะครับ
มาก็มา
อันนี้ก็ฉายที่บ้านหนองอีคูนนะครับ
นะเนื่องจาก คุณนายสมจิตอยู่ประเทศอังกฤษ
หมู่ 9 ครับบ้านตะ ก็อยู่ในเขต
ไปบวชชีพราหมณ์ที่จะมาอยู่ 5 คืนโยม
หมู่ของบ้านตะกลางเราครับบ้านช้างเรานะ นี่เป็นเครื่องเสียงในงานครับผมเครื่องเสียงในงานนะ
คนเป็นร้อย ช่วงนั้นนะ พอพ่อเสียก็เลยเหมือนขาดที่พึ่งทางใจ
เครื่องเสียงใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับผม ต้องกระหึ่มครับนี่งานฉลอง
โทรมาบอกร้องห่มร้องไห้พ่อเสียแล้ว
นะครับบุญร้อยวันนะครับ
มาก็เลยมาช่วงนั้น
เมื่อกี้ลองเสียงดูนะครับทางเจ้าภาพนั่งไม่
นะครั้งนี้ก็ทำบุญ100 วันสัตตมวาน
ติดเลยครับผม
ภาษาพระนะทำบุญครบรอบ 100 วัน
คนแขน stand up เลยนะครับเพราะว่า เสียงดังมากครับเสียงกระหึ่มครับเสียงเบสนี่โหลอยเต็มที่
หรืออาจจะเกินนิดๆเนาะ ไม่เป็นไรโยม <laughs> ก็
ส่วน นี่ครับ ไม่ธรรมดานะครับนอนเมื่อคืน
เนาะ
นอนเกือบไม่หลับครับเสียงดังมากครับเสียงดีครับผม
พอดีเนาะไม่มีเกินเนาะ พอดีเป๊ะเลย
เปิดสายันสัญญาให้ด้วย
ก็
นะ
ในฐานะลูกโยม
อันนี้
อยู่เมืองนอก
ก่อน
ได้มีโอกาสมาเป็นหลักในการทำบุญอุทิศ
ฉายนะครับเด็กๆลูกๆหลานๆนะครับก็มา
ทำไปเถอะโยมมีโอกาส
เดินเล่นกันก่อนครับนี่มายิงเป้ากันก่อนครับ
มีพ่อคนเดียวโยมเนาะ
โอ้วัยรุ่นมาแล้ววัยรุ่นเสื้อเหลือง
พ่อคนเดียวแม่คนเดียว
เต็มมาเลยฮะ <laughs> มาดูหนังมาดูหนัง
วันเผาไม่ได้มาก็เลยอยากทำบุญให้สมหน้าสมตา
เนี่ยตอนเย็นก็
สมเกียรติสมศักดิ์ศรีของการเป็นลูก
หอบเสื่อหอบสาดนะครับมาปูหน้าจอหนังครับ เอากัน
ก็บอกว่าหน้าที่ของคนคือการทำด
ก่อนที่จะดูหนังก็ต้องเต้นก่อนครับผีม
ส่วนหน้าที่ของผีคือการหลอก
เต้นหน้าจอหนังก่อนครับเล่นหนังจีนกันครับผมโดดถีบกันครับ <laughs> เล่นหนังจีน
ถ้าไม่หลอกเขาไม่เรียกว่าผี นอก
วิ่งเล่นแล้วก็สะดุดเชือกที่เขา
หน้าที่ของคน คือการทำดี
ขึงจอหนังให้ล้มครับ
นะเราเป็นคนดีต่อคุณพ่อคุณแม่ก็ว่ากันไป
ร้องไห้ไปหาแม่ครับโอ้สมัยเด็กๆเนาะ
ดีต่อพวกพ้องน้องพี่
สายตู้ครับสายตู้ลำโพงครับตอนนี้
ถ้าไม่ทำดีเสียเกียรติของการเป็นคนโยม
ยังไปสงสัยตู้ลำโพงครับอยู่ข้างหน้าเลยครับ
นะเราเป็นคนไม่ใช่เป็นสัตว์
<laughs> จานอบครับจานอบ จานอบจานแบงค์ครับ
นะก็ถือว่าขออนุโมทนา
นานๆได้มีหนังมาฉายทีนะครับโอ้ในรอบกี่ปีได้ 3
อาตมาก็นิมนต์พระครู
โอ้
ปีเนี่ย
ไพศาลชัยกิจพระ
หลายปีแล้วครับ
3 ปีตั้งแต่
ดังของ
อืม
บวชนาคช้างครับ
ปกติท่านไม่มานะ
ตั้งแต่หมวดนาคช้างงด
พระครูไพศาลชัยกิจเจ้าคณะตำบลไพศาลนี่
ตั้งแต่โควิดเลยครับผมไม่มีหนังมาฉายเลยหนังกลางแปลงไม่มีฉายในที่บ้านเราเลยครับ
พระดังในเขตนั้นตอนฉลองโบสถ์จ้างนำพวันไปฉายอยู่หลายวันเนี่ย
นี่ฮะก็ ยังเป็นเจ้าแรกนะครับที่ ได้มาลงที่บ้านตะกลางหมู่ 9นะให้ดูบรรยากาศนะครับในช่วง
วันนี้ท่านมาด้วยวันนี้
ก่อนฉายครับช่วง6
โอ้
โมงเย็นนะครับ
แต่ตอนอุ่นฉลองโบสถ์ที่วัดป่าไพศาลเนาะ
ตอนเย็นนี้ก็คงจะ มากันเยอะนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้มาถ่ายวิดีโอ
ท่านจ้างนำพวัน
ลง
แต่นั้นนิวอะไรนะนิ
YouTube ให้ดูหรือเปล่านะครับ
วเวฟเลย
บรรยากาศนะครับ มากิน
โอ้
ลูกชิ้นนะ
อาตมาเพิ่งได้ยินนะ
มากินลูกชิ้นแบบ
แต่ระบบเสียงโอ้โหเมื่อกี้
ยิงเป้ากันเด้อนะฮะยิงเป้าปาลูกโป่ง
ฟังแล้วสะเทือนตุ้มคู่หัวใจเนาะ สุดยอดจริงๆเลย
วันนี้พามาดูบรรยากาศแบบบ้านๆครับอีสานบ้านเราครับ
นะวันนี้ว่าดีเจมา ดีเจดังมาด้วยวันนี้เนาะ
หนังกลางแปลงครับ
นะก็
ย้อนไปสมัยเด็กๆเลยครับผม
พระครูพิสาร
ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe ครับให้ช่องอาเจียงด้วยนะครับหลายรสชาตินะครับในการชมช่องของเรานะครับผมมีทั้งช้าง
พัฒนานุรักษ์ เจ้าวาดวัด พิสารพัฒนาก็นิมนต์มาด้วยพระครูนะระดับพระครูชั้นดาบัตพันยศ
ม้าวัวควาย ครับวิถีชีวิต
พระครูชั้นเอก
นะฮะ ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ
ก็ถือว่าเป็นเกียรติเนาะท่านให้เกียรติมาโยมปกติท่านไม่มานะเจ้าคณะตำบลไม่ใช่ธรรมดากับพระครูเนาะ
ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็ จบ เพียงแค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับบรรยากาศ
แต่ท่านมาไม่เป็นไรแต่เที่ยว
ก่อนค่ำนะครับ ดูหนังกลางแปลงกันนะครับ
เราว่าจะมาไปช่วยงานหลายที่ที่ท่านมานะ
ก็ แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
โฆษกก็จะมาไปเป็นโฆษกด้วย ไปเทศงานมหาชาติประจำปีจะมาไปเทศไปเกียรติ